The best ของทางร้าน พันบินเลยอะ เบรกแตกเหมือนกันนะ หยุดมาได้ฉันรักผักอบกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ในช่อง Archita Station ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของชีนะคะ ก็คือว่าชีจะมากินผักทอดครั้งแรกเขาเรียก เอาจริงเหรอ ผักอบกรอบอุ้ยเขาไม่ได้เรียกผักทอดกันเนาะเป็นที่ฮอตฮิตมากๆชีก็เลยอยากจะรู้ว่าความรู้สึกแรกของชีเนี่ยกินแล้วรู้สึกไงบ้าง คือบางคนบอกว่าแซ่บบางคนบอกว่าอุ๊ยยมชอบไปเลยกับไม่ชอบไปเลย แต่ชีคิดว่าอยู่ที่ร้านด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกอะชีอยากลองสั่งของพี่พิมรี่พายมาก แต่ว่าเขาใช้เวลาในการจัดส่งแบบว่า 7 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งชีแบบอยากจะถ่ายวันนี้เลย ก็เลยต้องหาร้านที่แบบมีพร้อมส่งเลยนะคะ ก็เลยได้มาเป็นเจ้านี้นะคะ ซึ่งสั่งมาจาก Facebook เนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเมนูที่ชีจะมาทานกับผักอบกรอบเนี่ยก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะกับน้ำตกหมูเนาะ ซึ่งผักในนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 11 ชนิดด้วยกันนะคะ มันมีช่วงหนึ่งอะที่ชีติดกินเลมาก คือกินแบบขนมถุงทุกวันค่ะ แล้วเพื่อนชีบอกว่าให้ชีลองเปลี่ยนจากการกินเลไปกินแบบกล้วยอบกรอบอะชีว่ามันสามารถแทนที่กันได้อยู่นะ นี่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการกินผักอบกรอบถ้าเกิดคนที่ติดขนมถุงมากๆแล้วมากินอาจจะดีกว่าไหม คือมันไม่ใช่เป็นอาหาร healthy แต่ว่าอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอ่ะก็ถ้าเกิดใครมีความรู้ด้านนี้ก็คอมเมนต์กันมานะคะ เขากินได้นานมากเลยนะ expire date คือแบบปีกว่าเลยนะคะ โหขอดมก่อน กลิ่นเหมือนกล้วยเลยอะ ราคา 290 บาทนะคะถุงนี้เฮ้ยแต่ถือว่าราคาแรงนะ แค่กลิ่นก็คือนัวแล้ว แต่จากที่ดูเนี่ยก็คือว่าร้านเนี้ยน่าจะปังเพราะว่าผงชูแน่นๆ เขาจะมี
เห็ดหอมแครอทบีทรูทมันม่วงพลับนะคะขนุนหัวผักกาดมันฝรั่งนะคะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยแล้วก็ฟักทองค่ะ
ขอเริ่มที่ฟักทองก่อนได้ไหมเป็นสิ่งที่ชอบที่สุด ฟันจะไม่แตกเหมือนคนอื่นเนาะ ถ้าฟันแตกเนี่ยก็คือฟันจริงแล้วนะคะ อร่อย เราจะลองชิมเห็ดบ้างไหม อร่อยมากเลย อร่อยเหมือนขนมเลยค่ะ เหมือนขนมชนิดหนึ่ง ฟิน น่าสั่งมาหลายถุงรู้งี้เนาะน้องมู เสียดายค่าส่ง อร่อยมากอ่ะกล้วยเบสิก หวานแล้วก็มีความแบบเค็มของเครื่องเขาอะ
มีอันที่นัวกว่านี้นะ
จากที่ลองมาตอนนี้ชอบเห็ดแต่จะซิมเบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้บีทรูทนะคะสำหรับชีส่วนตัว คนที่ไม่ทานผักทานได้ บีทรูทคือกลิ่นชัดเจนว่าเนี่ยฉันบีทรูทคือมีความชัดเจนมาก อร่อยกว่าที่เคยเยอะมาก ทำยังไงดี มันม่วงนะคะ มันม่วงเลย น้องมีความสู้ฟันอยู่นะใครฉีดโบท็อกมาอย่าพึ่งนะคะเพราะว่าเสียดายเงินเสียดายค่าโบท็อก มันฝรั่ง อารมณ์เหมือนแบบ potato chips เนาะ
อ่า
อย่างอื่นอร่อยกว่ามันฝรั่งถ้ารสชาติมันมีรสชาติมากกว่าต่อไปเป็นหัวผักกาดใหญ่เบ้อเริ่ม สั่งส้มตำมาทำไมก่อนกินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
เพิ่มความนัว
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ มันมีความแบบ fresh อยู่ในนั้นแล้วแบบเหมือนหวานนิดๆของตัวผลไม้ดี ยืนใครอยากรู้ร้าน บอกนะคะเดี๋ยวตอบให้อร่อยพี่ชอบอันนี้อ่ะ The best ของทางร้าน
ของทุกร้านเลยทุกร้านก็คือแบบอันนี้คือตัวแบบ the best
เหมือนว่านหางจระเข้มา อร่อยจริงด้วยเขาทำยังไงอะ ทอดเองหลังบ้านได้ไหม
น่าจะต้องใช้เครื่องอบแบบ
อร่อยทำไมพวกเรามนุษย์เราอะเพิ่งคิดอันนี้ออก
เหมือนจะมีมานานแล้วแต่ไม่ดังนี้แหม
เพราะว่ามันอร่อยมากเลยมันควรเป็นอาหารที่แบบได้รับความนิยมคือรู้สึกว่าที่ชอบอันอื่นมากกว่าน้องคนนี้อันนี้คือพลับนะคะ โอ้ยแข็ง โอ้ย อ่ะ ทุกคนคะมีวิธีแล้วทุกคนต้องเคี้ยวในกรามค่ะอย่าเคี้ยวฟันหน้าฟันแตกได้ต่อไปขนุน
โอ้
ฟันบิ่นเลยอ่ะ ขนุนกินบ่ได้ส่วนตัวไม่มักขนุนอยู่แล้วค่ะคราวนี้เราจะมาลองกินส้มตำกับผักอบกรอบนะคะ มันอาจจะแซ่บก็ได้นะ ได้อยู่อะ อารมณ์เหมือนกินแบบแคบหมูในส้มตำแต่ว่าเป็นเดี่ยวๆก็คือจะได้รสชาติของทั้งสองอย่างดีกว่าอร่อยอะ อร่อยมากอร่อยมากๆ
วันนี้จะจูดไหม
แน่นอน กินมากเลยทุกคน I love ผักทอดเป็นที่สุด
แสดงว่าพี่ชีชอบเห็ดที่สุด
ชอบเห็ดแต่หัวปะกะแต่ว่าอยากรู้มากเลยนะว่ามันกี่แคลอรี่เนี่ย แต่ชีก็ยังแนะนำนะใครติดกินขนมอ่ะกินอันนี้คือแซ่บเลยนะเพราะชีรู้สึกว่าเนื้อของตัวผักผลไม้อะค่ะมันจะมีความหนากว่าเนื้อของมันฝรั่งทำให้เวลาเคี้ยวแล้วเนี่ยมันมีความสะใจมากกว่าแล้วก็อยู่ท้องมากกว่าด้วย กล้วยขนุนมันฝรั่งเฉยๆแต่พวกผักอร่อย กินแบบน้ำตกหมูกับบีทรูทนะคะ ใครที่ชอบ texture ความกรุบกรอบอะติดความกรอบอะคือกินกับอะไรอร่อยหมดเลย มันเหมือนมันได้เคี้ยวอะหนุบหนับต้อง love ต้องโหวต หิวยัง
เห็นพี่ชีกินก็คือแบบอือหือ
อร่อยมากเลยอะคือรู้สึกว่าที่กินกับน้ำตกหมูอร่อยกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำตกหมูเนี่ยรสชาติมันอ่อนกว่าทำให้ตัวผักมันก็เลยมีความเด่น แต่พอกินกับปลาร้าปุ๊บเนี่ยปลาร้าแย่งซีนทุกอย่าง อร่อย เบรกแตกเหมือนกันนะกินอะไรเนี้ย หยุดมาได้จากที่กินไปเนี่ยรู้สึกว่าผงชูรสเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะยังไม่ได้รู้สึกหิวน้ำเลยเนี่ยเพิ่งจะรู้สึกอยากกินน้ำทั้งที่กินไปเยอะมากอะ
เขาปรุงรสด้วยเกลือชมพู อันนี้คือปากแดงเพราะลิปหรือว่าเพราะเผ็ดคะ
พอลิ ฉันรักผักอบกรอบไม่หยุดเนาะ น้องมูคงถามว่าพี่ชิจะปิดคลิปเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้หมดแน่นอน เผลอๆไม่ก็คืนนี้แหละ
นัวแต่เลือกร้านดีๆนะคะทุกคน
ต้องเลือกร้านที่แบบว่าเขาอบเองอ่ะไม่ได้แบบซื้อจากจีนมาเป็นแบบกระสอบอ่ะ
ไม่ซื้อจากจีนด้วยเหรอ
มันเป็นจากจีนที่แบบเป็นกระสอบแล้วก็มาแบ่งขาย
แรงมาก ถ้าคนกินแล้วแบบจะฟันตรงฟันแตกอะก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเนื้อ texture ของผักมันแน่นมากทุกคนนึกออกไหมมันไม่ได้บางเฉียบเหมือนแบบมันฝรั่งอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถือว่าเป็น first impression ที่ดีมากเพราะว่าชีชอบมากอร่อยมากและนี่รู้สึกจริงๆว่าถ้าเกิดไปต่างประเทศอะไรเงี้ยคือซื้อไปฝากอะดีนะเพราะว่าแบบเขาซีลมาดีแล้วอะค่ะแล้วแบบอยู่ได้1ปีอย่างเงี้ยแล้วต่างชาติน่าจะชอบโอเคทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวชีขอตัวไปกินต่อแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะอยากให้ชีกินอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย